นี่คือท่าลุกนะถ้าจำไว้นี่ท่าลุก <laughs> อันนี้ท่าลุกที่ถูกต้องนับก้อนนะเนี่ยเรียงก่อนเรียงให้เป็นแถวไปแล้วเราเอากว้างคูณยาว นับเรียงให้เป็นแถวก่อนให้ตรงๆเสร็จแล้วค่อยมานับที่หลัง จะได้ไม่งง เนี่ยเรียงอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ยได้เยอะ เนี่ยได้เยอะนะเนี่ย challenge เมื่อกี้เสื้อส้มเนี่ย challenge เมื่อกี้ นิ่งนิ่งเงียบเงียบฟาดเรียบ ฟาดเรียบนะฟาดเรียบนะคะเนี่ยก้อนพนนทนทึกเป็นภูเขาเลยเนี่ยนิ่งนิ่งเงียบเงียบเนี่ย นี่
ก็เงียบเงียบเลย
วันหนึ่งหลายร้อย
พี่ไปนับเลยเดี๋ยวนะ
นี่คือท่าลุกนะถ้าจำไว้นี่ท่าลุก <laughs> อันนี้ท่าลุกที่ถูกต้อง นี่ภูเขาเลยเหมือนกัน นี่ก็เป็นภูเขาเลย กองขนาดนัก อันนี้เลี้ยงเสร็จแล้วอันนี้เลี้ยงเสร็จแล้วอันนี้เป็นกำแพงในกำแพง แผงตั้ง
ทำไมอ่ะ
ได้เท่าไหร่เอาได้เท่าไหร่เอา
ไว้ทำไมตรงนี้แล้ววะนะ 88
88โอ้โหเลขสวย
ของขายแล้วแถวนี้นี่ของแกโอ้ยมาตั้งกันก็ว่า
ตั้งกันไอ้นั่นแนวรั้ว นี่อันนี้ก็ได้เนี่ยโอ้โห วันนี้ปาเข้าไป88ก้อน นี่เรียงแบบนี้ก่อนเลยแล้วก็นับจะนับง่าย มาดูบรรยากาศการนับก้อน ทำกันเสร็จแล้วเราก็มานับก้อนกันเรียงกันเรียงก้อนก่อนแล้วก็นับ ยังไม่นับเลยนะนับให้หน่อยดู อ๋อนี่เรียงไว้นี่ เอานี่
ก้อนเท่าไหร่แล้ว
ก้อนละบาทเอง
โอ้ย
<laughs>
แถวกี่ก้อน
ก็ถามว่าก้อนละเท่าไหร่แล้วอ่ะ
กี่ก้อนแถวหนึ่งละ
จะเอาสัก ก็อยากได้สักก้อนละ5 บาทแหละ
20 ไง 20ไงพี่
นับพี่ลองนับดูเอายังไม่ได้นับเลย
ตาย
เลี้ยงเฉยๆ
1 2 3 4
เอา
7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 4แถว
เป็นเท่าไหร่
เป็นเท่าไหร่หมอน23 4แถว
เอา
20 4แถว
23
23
มันเท่าแก่
อ๋อ23
อยู่นั่น
4 32 90 90 93
ไหนไม่แฟร์กันเลยแล้ว
ก็บอกเลยว่าก็จับเวลาตอนจับเวลาก้อนน่ะมันเท่ากันนะ
แต่กูไม่รับแต่น้อย
23 คูณ 4แถวใช่ไหม 92
แล้วหน้าต่างกันเมื่อกี้ก้อนเนี่ยเห็นไหมน่ะ
ทำไมหมอนอนรับนะ ได้200นะ
แล้วน่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่อยจี้เขาแต่เช้า
แอดมินได้90เท่าไหร่นะ
92จ้ะ
92เลขสวยไหมเลขสวยเลข
ซื้อเลยค่ะงวดนี้รัฐบาลค่ะ
อีกแล้วอีกแล้วไปทางนั้นนี่แกไอ้ขี้ได้ลบคลิปอีกแก
ป่าได้197
นี่
157
บรรยากาศ การนับก้อน
ที่ ของพี่ อันนี้ก็รวมทั้งหมดอะ8
นี่ได้เยอะนะเนี่ยอันนี้ได้200-300ก้อนเลยเนี่ย แอดมินทำวันหนึ่งได้90ก้อน
แอดมินใช่
แอดมิน
แล้วไม่ต้องมาเจอทะเลาะกันหลายคน วันหน้าค่อยมาใหม่ไงไม่ได้เรื่องกัน
ไม่มีแล้วนะคิดนี่ตำนี่อ่ะ
นึกดูดีๆนะ
ดูดีๆนะ
เอาใครทวงเลยนะตอนนี้กำลังได้ตังค์
ไม่มีทวงนะกำลังมี
กำลังมีนะถ้าเลยวินาทีไปแล้วในย้ำ
เดี๋ยวไม่เจอ
เลยจากวันนี้ไปก็ไม่มี
เดินไปวัดไปเดินไปหน้าบ้านก็ไม่ได้แล้วนะเหรอ
เรียบร้อย ใช่ ย้ายเดินออกจากตรงนี้
เจ็บทวงนะ
เอามาขอข้าวหวยอยู่เจ้าอ่ะ150อ่ะ
ใครมาขอเลยจ้ะ
นี่เก๋
เจ้ามือ
โอ้ยเกียนต้องมาขออยู่แล้วแต่ไอ้หวยกับไอ้นั้นยังไม่ขอ
ไปเลยไงนะ
ยัง
อยากกินน้ำเย็น
มี
นึกก็ไปเลยกลัวคนจะทวง
มาพี่ยิ้มกินเนี่ย
ที่นี่
กลัวนะมีเนาะ
พี่แมวเอาถุงให้หนูหน่อยสิพอปะหมด ว่าไอ้เมื่อกี้บอกว่าจะเหลืออยู่10 ใบแต่ไม่เหลือแล้วกวาดเอา
พอดีอะดูแล้วพอดีเลยเนี่ยพอดีเป๊ะเลยเนี่ยถุงเนี่ย
เล่มแม่นจริงไหมล่ะ
นะยังหลาย
น้องรับว่ามันแม่นไหมหมอน
ฝีมือ ไม่เหลือแล้วพี่หนูเก็บมานี่หมดแล้ว
อ๋อเข้าไปแล้ว
จ้า
ได้
252
โอ้ได้250ซองโว้ เลย250ซองเนี่ยนับง่ายง่ายพอเรียงอย่างนี้แล้วอะ
นับง่าย
เหลียงแล้วไม่นับนี่เหลียงนี่นี่ง่ายง่าย
ไม่จำ
ต่อนี่ตุ้มมันไม่จำ
สอนไม่จำ ก็คนอยากนับหลายรอบอะรอบนึงก็มาบวกกันบวกกันก็ได้เยอะเอง <laughs> ก็อยากนับหลายรอบเพราะว่ามันอยากได้เยอะๆอะ
ฉลาดนะ มันรวมกันนับทีเดียวไหนไม่ได้สักน้อยไง
เหนือไม่ทันนะ นับจังไงนั่นนี่เป็นอย่างยังยี่สิบก่อนนี่
เอ๊ะก็นับก่อนแล้วมานับทีหลังมันก็จะได้เยอะๆไง โอ้ย
นี่ยังไม่ได้นับเลยเนี่ยก็ได้ก็นับเสียง20
โอ้ย เอา
จบคลิปค่ะ
เออ
โคตรแม่เอาไป
บรรยากาศ ตอนเลิก
จุ้งก็มั่งนะ เอ๊ะดูมันก็ให้มันโกงแถว
นี่เราก็มาลุ้นคนเลี้ยงกัน ไอ้นี่เลิก
เขาไปยิ้มก็ไม่ตรงเนี่ยกันดู นายคนนู้นน่ะ
ละวันนี้ก็รับเงินกันเรียบร้อยนู่นยังเหลืออยู่เจ้านึงไม่รอละช้า
นั่นไหวก็เขา
ช้า
บ๊ายบาย
ต้อง bye bye แล้วนะวันนี้จบแค่นี้ก่อนได้เงิน happy ไปใช้กันตามๆกัน
ทำก็เห็นนะคะ
ถ้ายังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้
ติดตามด้วย
ช่องแม่นิตาพาทำด้วยนะ เดี๋ยวจะมา เอาคลิปสนุกสนุกมาให้ดูกันอีก ไปใช้เงินก่อนไปใช้เงินก่อน
หมดในตรงนี้แหละ
มันหมดตรงนี้เลย bye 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 ไหน bye bye หน่อยดิ bye bye
บาย
โอ้ยน่ารักจริงๆ